น้องแม่นา ป่าสวยล้อมด้วยภูเขา ลำน้ำเขกเข้า ไหลผ่านเมื่อยามราตรี สายน้ำใส ไหลเย็นเห็นตลอดปี เพิ่มทวี ไหลแรงเมื่อฝนตกมา ทั้งเกาะแก่งโขดเขินเนินสไล มีทั่วไปให้เห็นเป็นภูผา ทั้งพืชพันธุ์สัตว์ป่าและปูปลา แปลกจริงนะ คือหอยที่ก้นหาย พิสดารเป็นตำนานบ้านน้องแม่นา ทั้งเขาปู เขายา เขาค้อก็สุดจะสวย แมงกระพรุน น้ำจืดมากมาย ผีเสื้อหลากหลาย เรื่องจริงเป็นสิ่งนี้นะ ใครได้ผ่าน พอเพ้นคงเป็นบุญตา คงสุขอุรา ได้มาเที่ยวน้องแม่นา